ละพอได้ฟังคำเว้า เขมราชเอ๋ย มาเว้า ต บอกว่าแม่เด้อกับพ่อ ฮักลูกบอกเกิงกำมันต่ำต้องเข้าด้วยใจ
เสด็จแม่แห้งโตดีไปค่ะ
เจ้าสั่งมา คิดได้แนวบ่แมนแท่นอคำ
ความจริง
แมนไปฟังคำไผ่ จังคิดไปหลาย นั้น พ่อกับแม่หักเกินกันทั้งสองทาง ทั้งสองทางให้คิดเบิงคิดบดีกรรมสิมาแลนถึง ทำบดีเวนสิมาแลนตอง เอาเด้อเจ้า ให้คิดเอาเด้อละคำโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอ ลันนา เขมราชเอ้ยปิยพรคือกันเรื่องทุกเรื่องอะนะแม่ก็คิดว่าเจ้าเข้าใจแล้วตั้งแต่พ่อเจ้าอธิบายตั้งแต่แรกเลยลูกลาทุกอย่างมันสิคอยเป็นคอยไปดอกลูกลาลูกคำ
เข้าใจพระเจ้าค่ะเขมราชเข้าใจดีทุกอย่างเสด็จพ่อเสด็จแม่สิว่ามันมาความไม่หยัง เสด็จพ่อสิให้หรือบ่ให้
เอา
เอา
เขมราช
เขมราชเจ้าที่ทำกับพ่อเชนี่
องค์พี่
อันนี้มันยังหน่อยไปหน่อยไปเท่าที่เสด็จพ่อให้กับเขมราชพระเจ้าค่ะ
เขมราชเป้าที่นี่เจ้าคิดก่อการกบฏนะเนาะ
ในเมื่อขอดีๆเสด็จพ่อบ่ให้มันก็ต้องใส่กำลังละพระเจ้าค่ะ
อามาตย์ถอยขาเร็ว
พระเจ้าค่ะเกิดยังเกิดเอาฮะ
จับเขมราชไว้
ทหารมาเป็นกระกวนและเป็นการเจ้าพี่
อามาตย์เฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจะไหน
หมายความว่าตามที่พระองค์เห็นนั่นล่ะ บัลลังก์สมควรสิเป็นขององค์ชายเข็มหลักได้แล้ว
เขมราช หมายความว่าเจ้าสองคนคิดก่อการกบฏเลยเนาะ
ถูกต้อง
เขมราช เสียแห้งพ่อหัก พ่อเลี้ยงมาพ่อใหญ่ ไอ้เข้ามาบุญคุณของพ่อแม่นี่เจ้าก็คิดเห็นเลย ไอ้ลูกทรยศ
<laughs> คำว่าหักคำว่าเลี้ยงมาพาไง เสด็จพ่อบ่เคยมีให้กับเขมราชเสด็จพ่อที่มาทวงบุญคุณให้หยัง อำมาตย์การชัย
พระเจ้าค่ะ
บ่ต้องไปให้เบามากเอาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของสิบดลไปเข้ามาดูนี่
เอา พี่โบหยุดอย่างนี้ทานจะตนไหน